Hi ค่ะทุกคน วันนี้เรามา unbox repackage ของน้องดรีมกับน้องดรีม Cafe Seven Dream นะคะ เรามาเริ่มกันที่ repackage กันก่อน เราสั่งมาสองเวอร์นะคะ เวอร์ Hello กับ Future นะคะ มาเริ่มกันที่เวอร์ Hello นะคะ เรารู้สึกว่าภาพในบัมมันมันดี สีภาพกระดาษ costume น้องดีนะคะ ดีมากๆ ภาพสวยมาก รู้สึกคุ้มค่ากับการเก็บมาก ลูกเราคือน่ารักทุกคน น้องเหลินดูสิคะ คืออันเนี้ยเราแบบว่าน้องเราน่ารักมากจริงๆ น้องเหลินลูก ลูกแม่ อุ้ยน้องเลิศนะคะแจมินดีทุกรูปจริงๆนะ ต้องยอมรับเลยว่าดีมากๆ อันนี้ไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาแกะกัน ขอดูภาพในอัลบั้มก่อน นี่ ดีค่ะ ต่อไป ก็มาถึงซองนี้ มีสติกเกอร์รูปยิ้มด้วยน่ารักมาก ซองสีสวยมากเลยชอบ มาดูกันว่าเราจะได้ใครนะคะ น้องเลอมาที่ใบต่อไปนะคะ ได้ใครมาดูกัน น้องเลอออเลอร์เลยลูก หนูรักแม่มาก ส่วนการ์ดได้น้องเลอเหมือนกัน อันนี้จีซอง ตอนนี้คือเราหาการ์ดอีกใบมากว่า เฮ้ยทำไมมันไม่มี หรือว่า เอส เอ็ม ไม่ได้ใส่มาให้ฉัน ตกลงคือน้องไปอยู่ในซองที่เราแกะเมื่อกี้ค่ะ คือเอาออกมาไม่หมดตกใจแทบแย่ อ่าต่อไปเป็น World Future นะคะ น้องเลินตรงตรงหัวเนี่ยเขาเรียกอะไรอะที่น้องคาดคือน้องสวยมาก ใส่แล้วน้องสวย สวยแถมหล่อคนอะไร ครบเครื่องจริงๆลูก น้องโน่โตเร็วมากเลยเรายังจำได้ว่าวันนั้นน้องยังตัวเล็กๆอยู่เลย โตกันเร็วจริงๆเลยทุกคนเลยโตเร็วมาก หรือเราแก่ด้วยก็ไม่รู้นะ <laughs> ภาพดีมากจริงๆทุกภาพเลย เจมินรูปนี้หล่อมาก เหมือนคน ship แจมเหลือนเลย ซึ่งถูกใจดิฉันมากค่ะ ต่อไปมาแกะการ์ดกันนะ นี่เป็นรูปลูกโลก น่ารักมาก ดีไซน์ดี มาลุ้นกันว่าจะได้ใครนะคะ และเราได้น้องแจมินนะคะ อีกใบหนึ่งแฮชานภาพดีทั้งคู่เลย แจมินนะคะอีกหนึ่งใบตามด้วยน้องจีซอง ภาพนี้น้องน่ารักมาก แล้วก็จีซองอีกหนึ่งใบ ดีค่ะดีมาก ต่อไปเป็นโปสเตอร์นะคะ เราได้มาสองใบ ใครมีวิธีเก็บน้องยังไงแชร์ แชร์ให้เราหน่อยได้ไหม พอดีว่าเราไม่รู้ว่าเราสมควรจะเก็บน้องยังไงดี อยากโชว์แต่ว่าไม่รู้จะเอาไปใส่ตรงไหน นี่คือทั้งหมดที่เราได้มานะคะ ทั้งการ์ดแล้วก็อัลบั้มแล้วก็โปสเตอร์นะต่อไปมา unpack Cafe Seven Dream นะคะ เราสั่งมาหนึ่งชิ้น เป็นอะไรก็น่าจะดูออกว่าคือเสื้อนะคะ เราสั่งเสื้อมาหนึ่งตัว เห็นน้องจีซองใส่แล้วสวยมาก ก็เลยแบบตัดสินใจแบบปุ๊บปั๊บ แล้วก็สั่งเลย แล้วก็ได้น้องมาหนึ่งชิ้นตัวใหญ่อยู่นะคะ แต่ว่าใส่ได้ เหมือนจะกะไซส์ผิดไปนิดนึง หรือว่ามันเป็น free size แล้วไม่แน่ใจ จำไม่ได้ แต่เนื้อผ้าดีนะคะ แล้วก็ลาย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 คาเฟ่อะสวยมาก แล้วด้านหลังก็สวย ด้านหลังออกแบบสวยมาก ชอบอันนี้เป็นด้านหลังที่เราบอกนะคะ ที่บอกว่าชอบมากคือชอบมากจริงๆดีมาก สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปแรกถ้าเกิดผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ หวังว่าจะได้เจอกันใน อี พี สอง เร็วๆนี้นะคะ